สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ หลังจากเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปนะครับ ผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาแล้วครับ กลับมาเอารถสวยๆมาฝากครับ Chevrolet Aveo สีดำสุดเท่สุดหล่อคันนี้ครับ รถสวยพร้อมใช้งานทันทีครับ ด้วยต้นทุนราคาเบาๆเลยครับ ใครมองหารถสวยสภาพดีเลยนะฮะ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดตามชมเลยครับ มาชมเอกสารกันก่อนเลยนะครับ เล่มมาพร้อมๆเลยครับ เอกสารทุกอย่างพร้อมโอนครับผม คู่มือ book service นะครับ มาครบถ้วนเลยครับ พร้อมสับเลยครับ เล่มทะเบียนนะครับ เล่มเดิมๆเลยครับ รถอุดรธานีแท้ๆเลยนะครับผม นี่ครับพลิกมาหน้ารายการปัจจุบันเลยนะครับ รถนะฮะผลิตปี สองพันแปด นะครับ แต่จดทะเบียนปี สองพันเก้า ครับ เดือนเมษายนนะครับ เอกสารชัดเจนเลยครับ ภาษีนะครับ เดือนเมษาปี หกห้า ครับ ปีละ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมลดหย่อนให้ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ หน้ารายการบันทึกครับผมนี่ครับ มีเพียงโอนจากชื่อมือแรกนะฮะเป็นมือที่สองมือปัจจุบันนะครับ และมีการรีไฟแนนซ์มานะฮะมีเท่านี้เลยนะครับผมเอกสารชัดเจนมากครับ ครบถ้วนครับ มาชมตัวรถกันต่อเลยนะครับ เป็น Chevrolet Aveo นะครับ หนึ่งจุดสี่ แอล เอส ครับผม เกียร์ออโต้นะครับเนี่ยครับ สวยงามสะดุดตาโดดเด่นมากๆเลยนะครับ สุดเท่เลยนะครับ สีนี่ใหม่ๆเลยนะครับ สภาพสีนี่บอกได้เลยครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใหม่เอี่ยมทั้งคันเลยครับผมไร้ริ้วรอยเลยนะครับ สวยงามมากครับ ตัวถังสภาพเดิมๆครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ ล้อแม็กนะฮะ สวยๆ ขอบ สิบห้า นิ้วครับ มีเสน่ห์มากๆครับ ยางมิชลินปี สิบเจ็ด นะฮะ สวยเลยนะฮะ ใช้งานได้อีกยาวเลยครับผม มาชมภายในครับ นี่ครับ งดงามมากๆเลยครับ สดมากๆครับ วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเองนะครับ นี่ครับ ชมได้เลยครับ สวยสดแบบนี้ครับผม สภาพจัดๆแบบนี้ฮะ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ นี่ฮะ เกียร์ออโต้นะครับ คอนโซลสวยนะฮะ เบาะนี่งดงามเลยนะฮะ เด้งๆเลยครับ ไม่มีช้ำเลยนะครับ ดูเลยนะครับผม สวยงามจริงเลยครับ รถคันนี้ครับ ได้ความสดมากๆเลยครับ ได้สีดำสุดหล่อด้วยนะครับ นี่ครับ สะอาดสะอ้านจริงๆเลยนะฮะ ดูเลยฮะ สภาพแบบนี้ครับ ไม่มีมาง่ายๆอย่างแน่นอนนะฮะเราคัดมาอย่างดีครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับใช้งานได้ดีนะฮะไม่มีปัญหาแรงสิ้นนะครับ นี่ครับเลขไมล์สวยๆฮะกุญแจรีโมทมาพร้อมเลยนะครับผม ห้องท้ายสวยเดิมนะครับไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับ จุของได้อย่างดีเลยนะครับน่าใช้ครับยางอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมเลยครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ภาษีขาดไปแล้วฮะเดี๋ยวผมต่อให้หรือลดหย่อนให้ได้เลยนะครับไม่ใช่ปัญหาครับเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ มาดูห้องเครื่องฮะนี่สวยเดิมเลยนะครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับ สวยเดิมๆครับผมสติกเกอร์อะไรอยู่ครบถ้วนเลยครับรถชนไม่เอามาขายนะครับ นี่ฮะดูเลยนะครับน็อตซ้ายขวานี่ไม่มีขยับเลยนะครับผม สวยงามมากๆครับ รถนี่มีเสน่ห์สุดๆเลยนะครับขับขี่ดีมากครับผมการขับขี่ยอดเยี่ยมครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับสภาพแบบนี้ครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับรับประกันได้เลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ รถสวยๆราคาเบาๆครับสภาพแบบนี้ฮะน่าใช้งานมากครับรถต้นทุนต่ำแบบนี้ครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมนี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับไม่ต้องลังเลครับติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โอเคครับกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสามพัน ท่านแล้วครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม